สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ หลังจากจอดไว้นานครับ วันนี้ก็จะออกทำงานครับ ก็ หลังจาก จอดไว้นานนะครับ นี่แหละครับ มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าถ้าจอดไว้นานต้องแบตต้องทำแบบไหนครับ ผมถอดออกไว้หมดนะครับนี่ครับ ผมถอดออกหมดทั้งสองขั้วเลยนะครับ ถอดไว้หมดเลยนะครับ ถึงจะรักษาแบตไว้นะครับ ถอดออกไว้เลย แล้วก็ก่อนออกทำงานเราก็ ต้องเช็ค หม้อน้ำก่อนครับ ก่อนออกทำงานครับ ว่าหม้อน้ำ มีน้ำไหม ก่อนออกทำงานนะครับ ต้องตรวจสอบ ก่อนครับ เพราะว่ารถจอดไว้นานครับ ตรวจสอบหม้อน้ำ ขั้นตอนต่อไปก็ ดูที่ระดับน้ำมันเครื่องครับ เป็นการรักษา สภาพรถของเราครับ เล็กๆน้อยๆครับ ก่อนออกทำงานครับ ให้อยู่ตรงขีดด้านกลางนะครับ นี่แหละครับ ตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่อง ตรวจสอบหม้อน้ำครับ ก่อนออกทำงานครับ ทุกครั้งครับ นี่แหละครับ ที่ผม ตรวจสอบก่อนออกทำงานครับ วันนี้ก็ ก่อนจะลุยงานก็ระดับน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำครับ หม้อน้ำครับ ที่ตรวจสอบก่อนออกทำงานนะครับ ลมยางด้านหน้าก็ จอดไว้ เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ สองถึงสามอาทิตย์แล้วครับ ลมยางก็ ก็ยังถือว่า ก็ไม่อ่อนนะครับ ก็ยังถือว่า ยังมีอยู่ แต่ไม่มากครับ ลมยาง จอดไม่นานแล้วครับ ขันขั้วมาแบตใส่แล้ว เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงครับ ก่อนออกทำงานครับ อุ่นเครื่องก่อนครับ อุ่นเครื่องไว้ตอนเช้าก่อนครับ ก่อนออกทำงาน ก็ขอฝากไปถึง พี่น้องทาง YouTube ด้วยนะครับ ฝากไปถึง ฝากเพจ Facebook ใหม่ผมด้วยนะครับ ชื่อก็ชื่อเดียวกันนี่แหละครับ ทนายรถไถซิ่งเหมือนกันครับ ฝากช่องทางเพจด้วยนะครับ เป็นเพจใหม่ครับ เปิดใหม่ ชื่อก็ชื่อเดียวกันกับ YouTube นี่แหละครับ ก็ขอ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เป็นชื่อเดียวกันแหละครับ ก็ถามเข้ามาหลายท่านอยู่ครับกระบอกช่วยยกยกดีไหม ก็ผมบอกเลยครับ ใช้ได้เลยนะครับ หางเนี่ยไม่ตกเลยนะครับกระบอกช่วยยกนี่สุดยอดเลยครับ ราคา ห้าพันสองร้อย ครับ ค่าช่างก็เจ็ดร้อยครับ ดูดิครับ ใหญ่มากๆนะครับนี่ สุดยอดเลยครับ ผมติดตั้งดูแล้วครับ เวลาเครื่องร้อนๆนี่ไม่มีตกเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ หลังจากจอดมานานครับ ก่อนออกทำงาน จะตัดฟังเสียงก่อนครับ ก่อนออกทำงาน
โอ้ครั้งเดียวติดเลยนะครับ เพราะว่าก็เป็นแบตใหม่ด้วยครับเพราะว่าแบตผมก็เพิ่งซื้อมาได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ แบตใหม่ครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลย นี่แหละครับที่ผมไม่อยากเปลี่ยนท่อครับ เพราะว่าเสียงนี่สุดยอดมากครับ กระบอกช่วยยกนี่ก็ถือว่าใช้ดีครับ ผมการันตีให้เลยครับ นี่ครับ ไอ้มีดด้านหน้าก็ขึ้นลงปกตินะครับไม่ต้องเร่งเครื่องเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับเครื่องร้อนๆไม่ตกเลยนะครับ สำหรับหางครับ กระบอกช่วยยกนี่สุดยอดเลยครับ ฝากเพจเฟซบุ๊กใหม่ด้วยนะครับ ฝากให้ไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับเพจเฟซบุ๊กใหม่ครับขอฝากด้วยนะครับ ราคายี่สิบสามพี่น้องคุ้มไหมผมว่า ผมว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับราคายี่สิบสามครับ แต่ว่า บ้านผมก็มาใช้แล้วนะครับฟอร์ดเจ็ดเจ็ดเนี่ย ใช้ตั้งแต่รุ่นลูกถึงรุ่นหลานเลยนะครับการันตีให้เลยครับฟอร์ดเจ็ดเจ็ดครับ ทนเป็นทนนะพี่น้อง ตอนผมซื้อมาใหม่ๆห้างนี้ ยกไม่ได้แบบนี้นะพี่น้อง ยกไม่ได้แบบนี้นะ เวลายกขึ้นแล้วแล้วเครื่องเครื่องเครื่องมันร้อนๆก็จะตกนะครับ แต่ว่า ผมสตาร์ทไว้นานก็ไม่เป็นอะไรนะครับสำหรับกระบอกช่วยยกครับ สุดจัดเลยครับ แต่ว่าท่านไหนอยากลองเอาไปติดตั้งดูก็ ลองดูครับผมว่าใช้ได้ครับใช้ดีเลย หางก็ไม่ตกเลยนะครับสำหรับหางครับ เวลาเครื่องร้อนๆผมก็ทำงานมาแล้วครับ ผมการันตีให้ครับว่าสุดยอดครับ นี่แหละครับ ผมว่าถ้าได้ปลูกอ้อยปลูกมันผมว่าปีเดียวนะครับน่าจะได้ทุนคืนครับ แต่ว่ารถผมส่วนใหญ่ก็ จะทำงานตัวเองแล้วครับจะไม่ค่อยทำงานรับจ้างครับ ทำแต่งานตัวเองครับส่วนใหญ่ครับ ไฟด้านหน้าก็ติดหมดนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ